สำหรับวันนี้นะคะครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานค่ะ เด็กๆคงพอจะรู้แล้วนะคะว่าการต่อไฟฟ้าเนี่ยมีแบบอนุกรมและแบบขนาน งั้นครูอ้อมอยากจะลองทดสอบเด็กๆดูว่ารูปภาพที่ครูอ้อมนำมาให้ดูเนี่ยเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใด ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองค่ะและครูอ้อมได้อธิบายวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมไว้ดังนี้ค่ะ
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม คือ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบเรียงต่อกันเรื่อยๆ โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน และกระแสไฟฟ้าไหลเพียงทิศทางเดียว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรแบบอนุกรม ต่อไปครูอ้อมจะพาเด็กๆไปดูข้อจำกัดของการต่อวงจรแบบอนุกรมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก จะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับทั้งหมด เพราะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร กลายเป็นวงจรเปิดค่ะ
เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาดูการนำความรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมไปใช้ประโยชน์กันนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม มักนิยมใช้สำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าที่ต้องการให้หลอดไฟสว่างพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น การใช้ไฟประดับในสถานที่ต่างๆ ค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปเราไปดูการต่อวงจรแบบขนานกันนะคะ ครูอ้อมมีรูปภาพมาให้ดูค่ะ และนอกจากนี้นะคะครูอ้อมยังมีวิธีการต่อวงจรแบบขนาน อธิบายไว้ดังนี้ค่ะ
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน คือ การต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงคร่อมกัน ทำให้มีปริมาณกระแสไฟฟ้าแยกผ่านแต่ละเส้นทาง ตามสายไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟ
เด็กๆ คะ ต่อไปเราไปดูข้อจำกัดของการต่อวงจรแบบขนานกันค่ะ
เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นทางนั้น แต่เส้นทางอื่นยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ ทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือยังคงสว่างอยู่ค่ะ
เด็กๆ คะ เรามาดูประโยชน์ของการต่อวงจรแบบขนานกันค่ะ การต่อวงจรแบบขนานมักนิยมใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้าที่เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งมีข้อดีคือ ถ้าเกิดว่าเครื่องใช้อุปกรณ์ในบ้านมีตัวที่พังตัวอื่นก็ยังคงใช้ได้ปกติค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนาน เด็กๆยังคงสับสนอยู่ไหมคะ ถ้ายังคงสับสนอยู่ ครูอ้อมมีตารางเปรียบเทียบ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างการต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนานดังนี้ค่ะ
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม และการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นการเรียงหลอดไฟต่อกันเรื่อยๆ ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน เป็นการต่อหลอดไฟแบบค่อมกัน ทำให้เกิดวงจรย่อย การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเพียงทิศทางเดียว แต่การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าหลายทิศทาง การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม มีการแชร์กระแสไฟฟ้าร่วมกัน ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างน้อยกว่าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านทีละวงจร ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างมากกว่าแบบอนุกรม การต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม เมื่อหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งดับ หลอดไฟที่เหลือจะดับไปด้วย ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งดับ หลอดไฟดวงที่เหลือยังคงสว่างอยู่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เห็นข้อแตกต่างระหว่างการต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนานแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาแล้วกลับมาพบกับครูอ้อมใหม่ในครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ